คนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับช่อง Auto Evo Super Max นั่นเอง
เย้
อือหือ sound effect ตบมือแบบทำเองนะครับ โอ้เยี่ยม อ่ะวันนี้เราจะมาเล่นเกม Mini World กันนะครับผมวันนี้มากับคุณ คู่กันนั่นเองตบมือ
เย้
วันนี้ครับเราจะมาเล่นเกม Mini World กันนะ เดี๋ยวให้ผู้ให้คุณผู้กันอธิบายนะครับว่าเกม Mini World เป็นยังไง
ถ้ามันจะเหมือนไหมครับแต่แค่โหลดฟรีแค่นั้นเอง
ใช่ครับไม่มีบล็อกเหมือนกัน ไม่มีบล็อกเหมือนกันเลย แต่มีแค่ มันก็มีบล็อกที่เหมือนกันน้อยมากเลยใช่ไหมผู้กัน
เอวลันปัดลันปัดลันปัด
โอ้ เขาเขาคิดถึงเอลลันปัสแล้วครับ อย่าพูดเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
จอจอจอนดีรอดีมีแฟนหรือยัง
อ่ะ โอ้ลิขสิทธิ์ชัดๆ มาครับวันเดียววันนี้เราจะมาทำอะไรครับผู้กัน คนผู้กัน
สร้างบ้าน
เป็นโมเดิร์นแบบแป๊บเดียวง่ายๆเลยใช่ไหม
อะไรอย่าง ง่ายมากเลยว่ะเนี่ยยังดูยังไม่เข้าใจเลย
<laughs> เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมครับ มีอะไรบ้างครับ
นี่นึงนะเดี๋ยวดูให้นะ โอเคเข้าใจละเข้าใจละ โอเค เราจะมาเริ่มลงมือกันนะลุง
มา
หนึ่งสองสาม ห้าแป๊บนะหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปด นี่มันนับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
อ่ะแล้วตรงนี้กี่บล็อก
สอง สามสี่ห้า หก เจ็ด แปด
ตรงเนี้ย
ไม่เอาเพิ่งอย่าเพิ่งแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมอยากช่วยพวกคุณบ้างอ่ะ
สอง สี่ ห้าโอเค
นี่นะครับเป็นบรรยากาศที่เป็นการล่างของบ้านนะครับ
อ๋อ
โอ้ตกปุ่ม ตรงนี้กี่บล็อกครับคุณผู้กัน
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
โอเคครับ
สี่ห้าโอเค เติมถอยหน่อย
เอ้ยผมขอช่วยคุณบ้างดี
สามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามทุบเลยทุบเลยที่เหลือทุบเลยทุบเลยที่เหลือทุบเลย
ตรงเนี้ยนะ
อ่ะฮะที่ที่ที่เราที่เรามันเป็นช่องว่างอยู่แต่ตรงนั้น
โอเค
ต่อไปอะไรดูสิ
ทุบเลยครับ อืออุ้ยกดผิด
นะ
แป๊บนึงนะคุณผมบั๊กอะไรไม่รู้โอเค
ใช้
ไอ้อะไรอ่ะมันเป็นอะไรอ่ะ Mini World อัปเดตใหม่เหรอ
ยังไม่เห็นอัปเดตเลยนะ
เฮ้ยทำไมมันบั๊กแบบเนี้ย
ไหน
ผมวางเนี่ยผมวางไม่ได้เลยอ่ะ
เห็นวางได้ก็เห็นวางได้
ไม่มันวางแล้วมันไปวางบล็อกอื่นอ่ะโอเคได้ พื้นล่างของบ้านนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้
เออมาหาหิน
ฮะ หินอ๋อโอเคแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวทำการเอาหินแป๊บหนึ่ง หินตรงไหนล่ะเนี่ย
ไม่เป็นไรเจอแล้วเหมือนคุณรับประโยชน์มากเลยนะเนี่ยไม่ช่วยทำอะไรเลย
เอาก็คุณไม่ให้ผมช่วยอะไรเลยอ่ะคุณทุบอย่างเดียวอ่ะ
หินเนาะ
คุณ
หยิบหินไม่ได้หรอหยิบหินไม่ได้
พื้นฐาน นี่เหรอหิน
ทำไมหยิบหิน
ทำไมหินมันเป็นสีเนี้ย
ไหน หินบ้าโอ้ใช่ใช่ใช่หินอะไร
แล้วก็วางตรงไหนคุณ
อืม ทำไมเราอะทำไม อ่ะแป๊บนึง
อุ้ยคุณคุณคุณหายไปคุณคืออ๋อคุณอยู่ตรงนี้
แป๊บนึงนะ ก่อน แป๊บนึงอย่าเพิ่ง
นี่ครับ
อืม
ของล่างบ้านก็ พอใช้ได้อยู่นะบ้านพอใหญ่อยู่
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งทำเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนายทำ
อันนี้บล็อกอะไรครับคุณ
ไม่รู้ไม่รู้ทำทำตามเขาไปก่อน อืมมั้งบอกขี้มั้ง บอกขี้มั้ง
ตมกอนกรีตวัด เบอร์
นี่วางตรงนี้เลยวางตรงนี้เลยที่เหลือวางตรงนี้
ที่เหลือวางตรงนี้
ไม่ ไม่ได้หินแบบเนี้ย เอาหินที่มันพยายามคล้ายที่สุดอะ
หินที่คล้ายที่สุด
มันเป็นหินที่มันเหมือนคาบมาเลย
คุณประมาณนี้ได้ปะ
ไหน นั่นแหละอันนั้นแหละที่เราหาอยู่ เอาเลยที่เหลือ
เอ้ยทำไมวางไม่ได้ เอ้ย เอ้ย
โอ้เอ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 ก็นี่เห็นวางแล้วดิอุ้ยมีไก่มาดูด้วย
ฆ่าไก่ประหาร
ไก่ทำผิดกฎหมาย
อันสูงอย่างยิ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยพังพัง
อะไรพัง ฤาษีพังเหรอฤาษี
โอ้ย
ไม้เท้าของฤาษีพังเหรอ
ใช่ ไม้เท้าฤาษีพัง โดนปรับเลย
เสร็จแล้ว อ๋อเสร็จแล้วคือ ทำไมมันเหมือนอมังกุสทำไมมันเหมือนอมังกุสแปลกๆ
ทำไมอ่ะคุณ คุณสปอนเซอร์เกมอ่ะ
อะไร อะไรไม่เชื่อขึ้นมาลองขึ้นมาดูดิไม่เชื่อลองกินขึ้นมาดูดิ
เออใช่ ผมบินขึ้นไปดูได้เหมือนจริง นี่ครับ เสร็จแล้วครับ อิฐหินบ้าน อู้หู ตืดตืดหานกา
แป๊บนึงแป๊บนึงนะ
ถ้า ถ้านี้ดูดีๆ อันนี้เหมือนทางเข้าบ้านเลยนะ
บล็อกขาว
นี่ครับ
ต่อไปบล็อกสีขาว
เนี่ยผมมีอยู่อ่ะ ก็ทรายสีขาวเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เดี๋ยว เดี๋ยวผมทำตรงนี้เองอ่ะ
หนึ่งสอง เอา หนึ่ง สอง สามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาเลยวางเลยที่เหลือ
ได้ได้ได้ แต่ช้านิดนึงนะ พอดีมันเป็นอะไรไม่รู้ นี่ครับ บ่อน้ำนะครับ
นะ แป๊บนึงนะวันนี้บล็อกนี้อยู่ ในไม้เขามันจะเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะแต่ว่าอันนี้ก็น่าจะสวยอยู่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย ไม่ไม่เอาพืชนี้ดิ ไม่เอาใบไม้นี้ดิ เอาอันที่มันสวยๆอ่ะ
เนี่ยไม่ว่าตามต้นฉบับเลย แล้วก็ฉบับที่เราคิดอยู่ แต่อย่างนี้น่าจะละเอียดกว่า เอ๊ะหรืออันนี้ดี
ไม่แล้วก็เอาแบบตัวเองไงคุณ
อันนี้ดีไหมอ่ะ อันนี้
เนี่ยผมอยากได้อันนี้มากกว่า
น่าเกลียด นี่มันเป็นธรรมชาติเหมือนอยู่โลกปกติเนี่ยมันมันเป็นของต้นไม้มันอยู่ของโลกแต่ ตามมิติ เอานี้แหละเหมือนสุดหยิบผิดอัน อันนี้หรืออันนี้ดีอ่ะ
เฮ้ยเอาไม้ไผ่ดีกว่าไหมเนี่ย ไม้ไผ่
เอานี้เอาไหนดีอ่ะ ระหว่างสองเนี้ย
เอาสีอันเนี้ย อันเนี้ย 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 อันเนี้ย
ไหนกระโดดให้ดูหน่อย ดีเนี่ยเหรอ
ใช่
นี่เหรอ
เพราะว่ามันดูแบบชีวิตจริงสุดอะเนาะ
อันนี้ป้าที่เอาวาง
ประหารไก่
หยุด อ๋ออย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งประหาร
อ่ะตีไปทีนึง ตีไปอีกทีอู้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 
เดี๋ยวมาจากไหน ฆ่ามัน
เอามันอยู่นิ่งทำไม ประหารชีวิตไอ้ตัวนี้เลย
นี่มันตีแล้วมันตีแล้วมันต้องอยู่ใกล้ๆอ่ะ
เอาแสดงว่าต้องหาประหารตัวนี้อะดิ ลาก่อนนะ ที่อยู่กันมาสิบปี ทูม อุ้ยเว้ยบ้านพังครับบ้านพัง
ไม่เป็นไรมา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 
ตบมันไปอยู่ไกลๆเลย
ต่อไป ต่อไปคิดก่อนนะต่อไปยังไงคิดก่อนต่อไปอะไร คิดก่อนต่อไปอะไร
อันนี้พวกเราคิดกันเองเลยก็ได้นะ
อ่า
อันนี้คิดสดเลยป่ะคุณ หรือว่าอะไร
อือฮึ
นี่ครับผม
สดๆร้อนๆเลย
คุณผมมีคนมาให้กำลังใจด้วย เนี่ย เนี่ย ผมมีคนมาให้กำลังใจคุณด้วยดูดิ ต้องวางตัวนี้ด้วยไหม คุณ ต้องวางตัวนี้ด้วยไหม
อย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งวาง ทำแบบนี้ก่อนทำแบบนี้แน่ไปดีกว่า
อุ๊ย อุ๊ย พอหลายชั้นอยู่ใช่ไหมคุณ
อือฮึ
ตรงนี้ก็
โปะหลังคาเลยโปะหลังคาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอโปะหน่อยสิ ผมคุณ ผมอยากโปะ อู้
เจ้าของช่องไม่เคยคิดเลยต้องให้ต้องให้เราคิดคนเดียว
ก็ ก็คุณเป็นคนบอกว่าจะทำคอนเทนต์เนี้ย
อ้าวแล้วคุณเป็นคนอัดคลิปแล้วคุณรู้ทำไมอ่ะ ก็คุณเป็นคนอัดคลิปอ่ะ
ก็ แล้วคุณก็บอกมาสิว่าให้ทำอะไรอ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรอ่ะ คุณคิดสดๆอ่ะ
เพื่อเฉยๆ
คุณเข้าใจการแลกกุ้งออกมาจากน้ำแข็งไหม
หือตัวอะไรอ่ะ
เนี่ย ผม ผมเอาตัว ผมเอาตัวนี้มา เออ ผมเอาพวกเนี้ยมาให้กำลังใจคุณอ่ะ
อืม
เป็นท่านผู้ชมที่ไม่ ไม่ ไม่ชมเลย ออกไป ออกไป ถ้าไม่ชมก็ออกไป แป๊บนึงนะครับ เจ้าของห้อง เขา เจ้าของห้องไม่สบายเอ้ย
ดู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 อันนี้ก่อนดูอันนี้ก่อนดูอันนี้ก่อน
เจ้าของเจ้าของคลิปไม่สบายครับเยี่ยม
ต่อไป สี่ห้าหกเจ็ดอ่ะหายได้เจ็ด
เอ้ย เดี๋ยวคุณ เดี๋ยวผมทำตรงนี้เอง
หนึ่งสองสาม สี่ ห้าหกเจ็ดอ๋อเข้าใจแล้ว แปดคูณแปด
เนี่ยคุณผมทำแบบนี้ถูกไหมเนี่ย อ่ะ
อย่าเพิ่งทำข้างนั้นสิ
อ้าว
อือ
อู้ใจร้ายอ่ะ ดูฉี
เอาก็
ยังไงมันก็ต้องทำอยู่ดีป่ะคุณ
ก็ยังไม่ทำ ก็มันยังไม่ได้ทำมาถึงทำตรงนั้นนะ ขี้เหนียวขี้เหนียว
แล้วคุณก็พอคุณบอกว่าห้ามทำตรงนี้แล้วคุณทำเองอ่ะ ดูดิ
อ้าวก็ก็ก็คงจะบอกให้พี่เหนียวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าโดนอย่าโดนออกจากห้องเลย
ก็ได้
ออกจากห้อง
จะย้าย ตอนนี้นะครับผม
สายตาเป็นอาฆาต
ผมบอกว่าคุณบอกให้ผมทำอะไรผมทำหมดเลย ผมอยากทำบ้างอ่ะ
โอเคข้างนี้ต่อ
โอเค อุ๊ย อ้าว
แล้วก็ตรงนี้
อือ
เติมเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บไป
มา ข้างล่าง อึบ
งั้นจะตัดไปตอนเสร็จเลยดีไหมอ่ะ
อืม นะ
เฮ้ยงั้นเอางั้นเอางี้ดีกว่า
เดี๋ยวตัดไปตอนเสร็จเลยก็ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะยืดเวลานานไป เดี๋ยวตัดไปเลย เออ เดี๋ยวลืมบอกนะครับ เดี๋ยวจะมีบรรยากาศที่พวกเราทำกันแบบตั้งใจตั้งใจแบบจะเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูนะครับผม
อืม
เกิดข้อเสียหายครั้งใหญ่ครับทุกคน สร้างผิดครับ โอ้ my god
โอ้
ตรงนี้ด้วยใช่ไหม
โอ้ my god แบตเหลือแปดด้วย
โอ้ my god ภัยพิบัติ
แล้วนายจะทุบตรงนั้นทำไม
อ้าว คุณไม่ให้ทุบเหรอ
ตรงนี้ถูกแล้วแล้วนายจะไปตรงนี้ทำไม
คือเรื่อง
นายทำข้างนายทำข้างนู้นถูกนะ
ตรงนี้ เออ วาง วางบล็อกข้างหลังเหรอ
หืม
แบบนี้นะ โอ้ย ไม่ใช่
เดจาบูบูเดจาบู
I just wait to take it โอ้ย ไม่เอา ลิขสิทธิ์
เดจาบูเดจาอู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 โอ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 
โอ้ย กดผิดขอโทษ โอ้ย มันเป็นอะไรเดี๋ยวมินิเวิลด์
อืม นายหยุดสร้างเถอะ แล้วทำ
อืม เสียใจอ่ะ
ก็นายชอบทำผิดนะแล้วต้องหยุดสร้างยี่สิบแปดล้านชั่วโมง
ได้ งั้นผมจะไม่ทำอะไร ผมยืนดูนี่แหละดีสุดแล้ว
จะถึงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณ อ๋อ
เติม
นี่ครับผม
ล็อกเก้เหรียญ
น่าจะดีขึ้นแล้วว่ะมั้ง มั้ง เออ มั้ง นี่ครับ เอากระจกใสมาเลยครับ น่าจะ
อย่าเพิ่งใส่
ไม่ได้ใส่ครับ ผมเตรียม
เรียบร้อยเนี่ยนะ
โอ้ อันนี้คืออะไรครับคุณ
เริ่มสวยยังล่ะ
ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ เดี๋ยวตัด เดี๋ยวตัดไปเลย แค่นี้แหละ ไปแล้วทุกคน เดี๋ยวตัดแป๊บแป๊บ อีก
ตัดเลย
หนทางอีกยาวไกลครับ
อ่ะ
เออพวกกันเราคิดว่า อ๋อ นี่อันนี้ต้องโปะด้วย อ๋อ
อย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด ตรงนั้น
อันนี้ อันนี้ต้องด้วยใช่ไหม เดี๋ยวเราทำให้
อย่าตก อย่าลืมตกบ้าน
โอ้ย นี่แหละครับ ผู้เล่นเก่า เก่ามากเลยนะเนี่ย ผมเนี่ย แต่ทำไมมินิโวเป็นอะไรกับผมไม่รู้วันนี้
ดูแต่เขาน่าจะเกลียด
เออ อ้าว ต้องปิดตรงนี้ด้วยไม่ใช่เหรอ เนี่ย
เพิ่งอย่าเพิ่ง
อ๋อ ถ้าอยู่แบบนี้มันกระโดดไม่ได้ แล้วเราก็จะตก
อ๋อหนึ่งสองสามสี่ห้า เอ๊ะแต่มันก็จะเลย
อืม ความคิดแบบไอน์สไตน์ของผู้การเริ่มปลุกขึ้นแล้วครับ
โอเคอย่าทำให้เขาเหมือนคลิปแล้วกันเดี๋ยวเผื่อเดี๋ยวเขามาหาว่าพวกเราลอกเขาเยอะเกินไป ทำแบบนี้น่าจะดีกว่า
อืม เดี๋ยวออโต้ช่วยทำ
ฮะ
นี่แบบนี้เหรอคุณ ไม่ใช่ นี่ เป็น อ๋อ เป็นที่ชมวิวอะเนาะคุณ
อือหือ
แบบนี้เหรอ
ว่าแต่ขึ้นมา
เราต้องขึ้นมากระโดดตกตึกไต
ว่าแต่เป็นไงบ้างอัด อัดยังเนี่ย
อะไรนะ
อัดยัง
อัดอยู่
ตอนเนี้ย
ตกใจหมดเลยคุณ อะไรของคุณเนี่ย
อ๋อ ทำผิดอ่ะทำผิดด้านทำผิดฝั่งไปทำฝั่งนู้น
นี่อะครับ ปัญหามันเกิดอีกแล้วครับ ทุกคนคิดดูครับ
ไปทำฝั่งนู้นไปทำฝั่งนู้น
ฝั่งไหนอะ ทาง
นู่นอ่ะ
อีกฝั่งหนึ่งเหรอ
เรียกเป็นพระเจ้าไงเรียกเป็นพระเจ้าไง
ใช่ครับ ปัญหาเกิดได้ทุกวัน
ชุบอุบัติเหตุนั่นแหละเขาเรียกว่าอุบัติเหตุอาบัติเหตุ
อ้าว อุบัติเหตุไม่ใช่หรอ มันเกิดได้ทุกเมื่อ ไอ้ คุณคนนี้ผิดคำกรนะ
อืมก็ขนาด ใช้จักรยานในนี้ใช้จักรยานในการรับชม
<laughs>
ไอ้กัดยาน
ทุกคนมีจักรยานไหม ต้องใช้จักรยานในการรับชมนะครับ ตืด จบ
อะไรวะอะไรวะอะไรวะ
นี่เนี่ยเดี๋ยวผม เดี๋ยวเราจะเตะ เดี๋ยวเราจะตา เออ เตรียมตัวนอนแล้วนะครับ
นอนอะไรนอนอะไรนอน
เดี๋ยวเราจะนอนในเกมนะครับ
ตอนนี้ในเกม ตอนนี้ในเกมเป็นวันที่
อือ
สิบเอ็ดกันนะทุกคน
เป็นวันที่สิบเอ็ดนะ อืม ตอนนี้ครับเราหมุนตูดอยู่นะครับ
เฮ้ยข่าวดีจะเสร็จแล้ว
นี่ครับ ออโต้ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ
นายนายเอากระจกมาโปะโปะโปะ
ทั้งหมดเลยเหรอครับ
ไม่ใช่ มันสมองไอ้ดีนายใช้สมองที่นายมีด้วย เนี่ยนายเอากระจกมาโปะโปะโปะเนี้ย
ไหนอ่ะ พรุ่งนี้หมดเลยใช่ไหม
อุ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ้าว What
ตอนนี้คือทำผิดไปนานแล้ว
โอ้ ฟอร์มแบบเยี่ยม โอ้ easy the good easy the good
เดี๋ยวมาช่วยโปะกระจกหน่อยสิ
ก็จะโปะอยู่เดีย
ทำไมมันไม่โปะทีเนี่ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย ความคิดเห็น ความคิดเห็น กด กดออก เออ โอ้โหโหเกือบเห็นคนอื่นคอมคอมเมนต์แล้วครับ เดี๋ยวคุณผิดแปลกๆนะ อ๋อ ไม่ใช่
อะไร อะไร
อ่าใหญ่
คนเขาบัก
อ่าใหญ่
เขาเป็นอะไร
อ้าว เดี๋ยวเจ้าของห้องไม่อัดคลิปแล้ว เอ้ย เจ้าของคลิปไม่อัดแล้ว เขา เจ้าของช่องสิ เจ้าของช่องเสียใจ
ไม่อาจก็เรื่องของนายนายนายไม่อยากได้ผู้ชมนายก็แล้วแต่นาย
เปล่าอะ พูดเล่น ถ้าเขาผมเป็นอะไรไม่รู้นะ อือเฉียดแย่ เฮ้ยแต่คุณมาดูดิ ตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนเนี่ย
แล้วอยู่ดีๆไอแพดก็ดับ
พังครับทุกคนพัง
แต่ ไม่ได้ขาแล้วโอ้
โอ้ มันเล็กมากเลยอ่ะ
นอก
ทุกคนมาดูสิ โอ้ เป็นโมเดิร์นที่เล็กมาก เฮ้ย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 อย่าไปว่าโมเดิร์นนี้
ก็บ้านแบบมินิมอล
อย่าไปว่าโมเดิร์นนี้
นายเข้าใจเหรอบ้านแบบมินิมอล
อย่าไปว่าโมเดิร์น
ก็บ้านแบบนี้
อย่าไปว่าโมเดิร์นบ้านนี้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวโดน เออ เดี๋ยวเจ้าของบ้าน เดี๋ยวเจ้าของห้องครับ เขาเตะคุณเลยนะครับ
ควายเหรอควายเหรอมันจะให้เตะอะควายเหรอ
เออแล้วคุณแค่นี้เสร็จแล้วเหรอ
ยังไม่เสร็จทำสุด
อู้ต้นไม้ ขอเด็ดไปสักสองสามต้นได้ไหมขอรับ
ไม่ได้ไม่งั้นน่ะไม่งั้นน่ะก็จะตายไม่นาน
ท่าน ลืมโปะตรงนี้
อะไร ก็นายเป็นคนทุบอ่ะ
ไม่ได้ทุบ
ทุบ
อือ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 
คลิป เราไปดูในคลิป ทุกคนอย่าลืมไปดูในคลิปเขานะว่าเขาทุบหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะมันมันมือเรากดมือรัวมาก
แต่เขาเรียกว่าทุบนั่นแหละเขาเรียกว่าทุบ
ตอนนี้นะครับ ซูเปอร์ซูเปอร์บื้อนะครับตกลงมาครับตาย
ดูดิตาย
เฮ้ยนายมาดูตรงนี้ดิถ้าผมเหลืองนี่เป๊ะ
เสร็จแล้วนะทุกคนเสร็จแล้วนะทุกคน
โอ้ my god เสร็จแล้วครับทุกคนปรบมือเย้
เป็นบ้านแบบมินิมอลแบบง่ายๆ
เฮ้ยเดี๋ยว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 มาปรากฏคลิปก่อนนายคุณคุณคุณทิ้งของให้หมดเออทิ้งทิ้งของที่
อย่าเพิ่ง
ทิ้งของที่คุณถือเดี๋ยว
ยังไม่จบยังไม่จบคลิปเลย
ไม่ใช่มาถ่ายมามาถ่ายรูปเป็นความทรงจำกับผมหน่อย หันมา คุณทิ้งอ่ะสามสองหนึ่ง แชะทุกคนกระโดดเร็วฉัน เย้วางเสร็จแล้วยี่ ทุกคนครับไปทำตาม
โอ้นี่ไม่มีใครดู
ทำตามได้เลยนะครับผม
อืม อืม
ง่ายมากเลยใช่ไหม
อืม
เขาแปลกเขาแปลกนะครับเขาแปลก
ง่ายมากเลยมั้งผิดไปต้องฝากรอบ
ใช่ เฮ้ยแต่คุณผมคิดว่าตรงนี้แปลกๆอีกเดิมเหมือนเดิมเหมือนเลยนะอีกแล้ว คุณมาดูดิ
หืม
คุณบินมาดูดิด้านเนี้ย เออไม่ไม่วางไม่วางกระจกตรงนี้แต่ทำไมด้านนี้ต้องวางสองอันเลยอะ
อืม อืมไม่ได้ยินเลยอ่ะ
เอ้ยทุกเอ้ยคุณคุณมาดูตรงนี้ดิมาดูตัวนี้ดิ มาดูนี่มาดูนี่
หืม
มาดูตัวนี้ เนี่ยถ้าเป็นผมเหลืองๆมีแผลบนตามีแผลช้ำบนตานี่ ชัดเลยนะ ซาโบเลยนะคนเนี้ย
ลืมเติมลืมเติมบันได
ตายแล้ว บันบันไดนอกบ้านนะครับเป็นบ้านเรือนไทย
ก็เราบอกแล้วว่ามันยังไม่จบเพราะเราก็เราบอกแล้ว ว่ายังไม่จบ
อือหือคุณจะเติมบันไดลิงกับบ้านมินิมอลแบบนี้เลยเหรอ
เอ้าก็บัน ก็ ก็คิดอะตอนนี้ครับจะตายนะ
เย่ได้บ้านเสร็จแล้ว
เฮ้ยเอาเอา เอาต่อไหมเอาต่อไหมอืมทุกคน
ผมคิดว่าเอาของเนี่ยยังไม่ต้องดีกว่า
ทุกคนทุกคนเอ้ยมานี่ก่อนเราขอพูดก่อนจะจบคลิปแล้วมามายืนตรงนี้มา
มาเดี๋ยวทุกคนมาดูรูปร่างบ้านด้วยนะอ่ะมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทุกคน
มา
ทุกคนทุกคนเรามีเรามีเราจะบอก
อะไรครับ
เราจะให้เรื่องมาเลยนะทุกคนว่าจะสร้างบ้านหนึ่งสร้างบ้านใต้น้ำสองสร้างบ้านลอยฟ้า สาม
หรือว่าสร้างบ้านใต้ดิน
อือฮึสามสร้างบ้านใต้ดินสี่สร้างบ้านมินิโบแบบแค่แบบนี้แค่แบบ
แบบ แล้วก็ห้าบ้านธรรมดา
อือฮึ เอาแล้วทุกคน
แล้วก็แล้วก็ หกบ้านในถ้ำบ้านในถ้ำ
อืมอืมใช่ใช่ใช่
แบบบ้านที่มันเป็นวงกลมแล้วก็มีที่มันอยู่ในถ้ำอ่ะเออ อ่ะเดี๋ยวมาจบคลิปกัน ถ่ายไปยี่สิบกว่านาทีแต่ความจริงสามสิบกว่านาที
มันเป็นสามรอบใครใครไม่ใคร
เออผิดตั้งสามรอบอ่ะทุกคนดูดิแบบ มาครับทุกคนปรบมือ
ตบแขนตัวเองแทนได้ไหม
<laughs> ได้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 
เย้ในที่สุดก็เสร็จแล้วทุกคน้
เย เอ้ยนี่อันนี้มันกดบิน
เอ๊ะ อาเด
เอ๊ะ
ทำไมต้นไม้มันหายอ่ะต้นไม้
เอ๊ะอ๋อต้นไม้มันจะหายเป็นธรรมชาติ
อืมเพราะมันมีตังเพราะมันไม่มีรากใช่ไหม
ใช่ เราคิดว่าควรเปลี่ยนเป็น
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจบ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 
ควรเปลี่ยนเป็นไม้ไผ่ไหม
อ้าว
หรือว่าเมล็ดแตงโม หรือว่าเอากระบองเพชร หรือว่าเอาต้นกล้วยไปเลยมา
โอ้ย จะมองสีม่วงโอ้ย
โอ้ เหมือนทำให้มีรากอะเนาะแต่มันต้องใช้ดินไม่ใช่หรอคุณ
โอเคงั้นก็เปลี่ยนตรงนี้เปลี่ยน หาปัญหา ไม่ได้บ่นตัวเองนะบ่นบ่นเจ้าของช่อง
อ้าวคุณน่ะดูดี อืม มีวันตัวดึกเลยเว้ยเดินมา จังโอ้ยแมวลิขสิทธิ์ออโต้อะไรเนี่ย
นั่นแหละ มาแหละทำลิขสิทธิ์
เราว่าเราได้เราเราว่าตัวเองไม่ได้ว่าไหน
ใช่ไหนว่าไหนว่าเรา
เราไม่ได้ดูว่าไหน you know โอ้โห โอ้โหบ้านพังครับทุกคน
ใคร ใคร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 ได้ยินว่าออโต้ว่าเราอ่ะอย่าลืมอย่าอย่าอย่าลืม
คนนี้เขาแปลกนะครับไม่เออปกตินะคนนี้เขาแปลกเรื่องปกติไม่ต้องกลัวไม่ต้องนี่นะครับ
อืมทำผิดอีกแล้ว เจ้าของเจ้าของเนี่ยก็ทำผิดอีกเพราะว่าตัวเองเพราะว่าตัวเพราะว่าออโต้ไม่เคยช่วยทำอะไร
ก็คุณไม่ให้ผมทำอะไรอ่ะผมก็มายืนนั่งดูเป็นซูเปอร์แมนอยู่เนี่ย
ก็ตัวเองนั่นแหละ ซุปเปอร์แมนเขาช่วยคนเขาไม่ได้เอาไปดูเขาไม่ได้มานั่งดู อันนั้น
เราจะ เอิ่ม
now and now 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 now
ตอนนี้นะครับผม
มามา
โอ้คุณผู้กันคือตั้ง
เสร็จแล้วบ้านพี่โว
ตั้งใจมาก ไหนมาดูกันสิ
และสร้างบ้านเราอีกอย่าลืมคอมเมนต์กันนะทุกคน
มาเดี๋ยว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 มาจบคลิปกันพูดกันมา
เอออันนี้เอองั้นเดี๋ยววันอาทิตย์มาทำต่อทุกคน
อ่ะเดี๋ยววันอาทิตย์มาทำต่อละกันนะ
คอมเมนต์มารอเลยคอมเมนต์รอเลย
วันอาทิตย์หน้านะครับทุกคนวันอาทิตย์หน้า
เสาร์ก็ได้เสาร์เสาร์ก็ได้เสาร์เสาร์ก็ได้เสาร์
เออเสาร์หน้าวันอาทิตย์หน้าเนี่ยเดี๋ยวมาทำอีกนะ
เสาร์ไม่ก็วันเสาร์ไม่ก็วันอาทิตย์เดี๋ยวคอมเมนต์ด้วยนะเดี๋ยวจะทำให้
โอ้ยเอองั้น
โดยที่ออโต้ช่วยโดยที่ไม่ต้องมีออโต้ช่วยทุกคน
งั้นคุณก็อัดคลิปลงคลิปของตัวเองเลยผม ผมได้แค่ตัวประกอบอ่ะทุกคนดูดี <laughs> งั้นแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
เดี๋ยวอย่าอย่าอย่าเพิ่ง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 อย่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรออโต้
เออ เสร็จแล้วหยุดคิดหรอ
ยัง
และนี่คือก่อนที่จะปิดช่องไป
อ้าว เออแค่นี้แหละครับทุกคนบ๊ายบายโชคดี